มาครับวันนี้ก็จะพามาชมรถดั้ม น้องแดงกันบ้างนิสสันบิ๊กเอ็ม คันนี้ก็ โมมาเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ ด้านหน้านี่เป็น ชุด power มีชุด power มีชุดปั่นน้ำมันไฮดรอลิก นี่ครับ ชุดนี้เป็นชุดปั่นน้ำมันนะฮะ นี่โอ้โห ตัวนี้น่าจะเป็น power นะครับ ชุด power ชุดปั่นน้ำมันไฮดรอลิกอยู่ตรงนี้นะ ใช้สายพานคล้องพ่วงกันเลยครับ สายปั่นน้ำมันไฮดรอลิก มีการใส่ ท่ออินเตอร์เข้าไปด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเทอร์โบที่เกาะเข้าไปนะฮะ เกาะเทอร์โบเข้าไปด้วยโอ้โห สุดยอด ส่วนแอร์อยู่ด้านล่างนะครับ ความแอร์อยู่ด้านล่างเลยนะฮะ แหม TD 27ครับ แหม เครื่องนี่ต้องบอกว่าสุดๆจริงๆนิสสันเห็นไหมครับเวลาผมถ่ายคลิปนี่เขาลั่นกันแต่ละคันนี่โหยต้องบอกว่าสุดๆนะฮะ คันนี้เกาะเทอร์โบอยู่ด้านนี้ ส่วนด้านหน้านะครับก็ยกสูง ผ่าซุ้มกันนิดนึง <laughs> ก็ไม่นิดนะฮะขนาดผ่าขนาดนี้ล้อยังขึ้นไปติดซุ้มเลยครับ เพราะตอนนี้ใส่ล้อใหญ่แล้วนะ ล้อขึ้นไปติดซุ้มก็มี บุบพังไว้บ้างตามเรื่องตามราวถ้าไม่อยากจะให้มันบุบก็เราก็ผ่าเอาก็ได้นะครับใช้หินเจียผ่าเลยนะฮะ ทีนี้เขาผ่าน้อยนะครับนะฮะมันก็ติดได้ตอนนี้เวลาหันล้อนี่ก็ยังติดหน่อยๆนะ ก็ต้องทนเอา <laughs> เพราะว่าใส่ล้อใหญ่นะเป็น ล้อ15นะครับใช้ยาง30นะ ก็กว้างนะครับสไตล์ก็จะกว้างอมซุ้มล้อสวยนะครับ ให้ balance กับล้อหลัง เราจะมาดูด้านข้างนะครับกระจกนี้ก็น่าจะซื้อเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เป็นกระจกคุ้งก็ประมาณ1,000 กว่าบาทนะฮะกระจกสวยๆส่วนด้านข้างนี่ก็จะเป็นแผงแอร์ ย้ายมาไว้ด้านข้างเลยนะฮะ แล้วก็จะมีพัดลมหนึ่งตัวเอาไว้สำหรับที่ระบายความร้อนนะครับ เขาบอกว่าถ้าย้ายแผงแอร์มาอยู่ด้านหลังและมีพัดลมระบายความร้อนแบบนี้นะครับ แอร์จะเย็นดีมากเลยนะฮะ แอร์จะเย็นดีมากกว่าที่แผงแอร์จะอยู่ด้านหน้าเครื่องยนต์เรานะฮะ บอกแบบนี้แอร์เย็นเจี๊ยบแต่ก็จริงแหละครับนะผมไปนั่งรถดั้มนี่ต้องบอกว่าแอร์เย็นทุกคันเลยนะฮะคันนี้ดามคัสซีมาหนามากนะครับให้ดูครับนี่ฮะเหล็กหนามากเลย ถ้าเป็นรถรุ่นเก่าแล้วก็คัสซีไม่สวยเนี่ยเราก็ดามกันนิดนึงเนาะเพื่อความแข็งแรงนะครับ ให้มันแข็งแรงมากขึ้น ดามล่างดามบนเลยนะดามทั้งหมดนะครับให้ดูนะครับคันนี้คัสซีก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ก็เลยดามช่วยนะครับถึงคัสซีจะสวยนะครับบางคันเขาก็ดามนะครับเพราะว่าเขาต้องการให้มันแข็งแรงนะครับดามตั้งแต่หัวยันท้ายเลยครับเห็นไหมครับดามยาวมานี่เลยดามยาวมาเลย ส่วนด้านเกียร์ slow นะครับจะติดไว้อยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้คือเกียร์ slow นะ ใช้เกียร์ slow แล้วก็ทำขาเกียร์ slow ใหม่นะทำขายึดเลย นะครับ ก็จะมีลูกยางอยู่หัวท้ายนะครับอยู่ซ้ายขวาเลยจะใส่ลูกยางด้วยนะครับ ลูกยางขายึดคันเกียร์ slow ใส่เข้าไปนะครับ ใส่ลูกยางยึดนิดนึงนะฮะให้ดูครับนี่ฮะ ก็วางแบบง่ายๆนะครับไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ สามารถออกติดกับคัสซีก็ได้หรือว่าจะทำลูกยางก็ได้ เกียร์ slow อยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็จะมี ยอยจำปานะครับตัวนี้ก็จะมียอยจำปาอยู่ตรงกลางเนาะตัวนี้เขาก็ใช้วิธีการ ซื้อมาใหม่แหละนะครับเอามาประกอบเข้าแล้วก็ตัดต่อเพลาหลังใหม่ เพื่อจะใส่กับยอยที่มันเข้ากับเฟืองท้ายเรานะฮะ เฟืองท้ายส่วนมากเขาก็จะใช้ของ L นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเขาจะใช้ฟันเฟืองประมาณเท่าไหร่ อาจจะเป็น10 4 3นะครับก็ บางคันก็เฟืองเต็ดก็มีบางคันก็ไม่ได้ใช้เฟืองเต็ดก็มีเป็นเฟืองธรรมดานะฮะก็ แล้วแต่คนชอบเนาะ ท่อนะครับ ปลายท่อจะใช้ของฮะนะครับฮะชลบุรี ท่อดัดโค้งเลยครับดูเลยฮะ <laughs> ดัดโค้งสวยงามเลยเห็นไหมครับนี่เห็นไหม แบตเตอรี่ย้ายมาอยู่ด้านหลังแล้วนะ เพราะว่าด้านหน้า ค่อนข้างที่จะ เต็มหมดแล้วนะครับก็เลยย้ายมาไว้ด้านหลังนะฮะ ส่วนกระบอก ดัมนั้นจะเป็นกระบอกใหญ่ บอกไฮดรอลิกใหญ่มากเลยครับดูเลยฮะเบลเลอร์เทอร์เลย ใหญ่มากนะครับ ล้อหลังก็จะเป็นล้อ15แล้วก็ใส่ยาง31นะครับยางหลังเนี่ยจะใส่ใหญ่กว่าข้างหน้า แต่กระทะนี่ก็จะเป็นกระทะปั๊มบรรทุกนะครับก็คือเป็นกระทะที่เอาไว้สำหรับบรรทุกได้เป็นกระทะเหล็กนะครับ คู่ละประมาณไม่กี่บาทหรอกครับนะฮะก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ล้อ15นะครับยางใหญ่ยางก็ใช้ของหลินหลงนะครับ หน้าหลังเลยใช้ยางหลินหลงแต่ ล้อหลังเนี่ยส่วนมากเขาจะใช้31นะเป็นยางใหญ่นิดนึง ส่วนล้อหน้าก็จะใช้เล็กนิดนึงก็คือเป็นยาง30นะครับ เอาละผมจะพาเพื่อนๆเดินชมนะครับ กระบะนี่ก็ แล้วแต่สไตล์คนชอบนะครับแต่ละอู่เนี่ยเขาก็จะต่อมาไม่เหมือนกันนะ แล้วแต่ทรงนะครับอู่ไหนก็ เขาก็จะมีแบบเป็น แบบของเขานะครับว่า จัดแบบทรงไหน จัดอย่างไรอะไรประมาณนี้นะครับ คนที่จะต่อรถดั้มก็เลือกอู่เอานะครับนะอู่มีเยอะแยะมากมายครับที่จันทบุรีนะครับ ให้ดูทรงครับ คันนี้ก็ถือว่าเป็นน้องแดงที่สวยอีกหนึ่งคัน เป็นรถที่บึกบึนอีกหนึ่งคันนะฮะเวลาทำงานก็ลั่นเต็มที่เลยเหมือนกันนะครับเสียงนี่สะใจ ปลายท่อฮะชลบุรีครับปลายท่อประมาณ 2,000 บาทนะครับ ฮะชลบุรี ปลายท่อนี่ดังเหมือนของ6ล้อเลยนะฮะส่วนบังเลนหรือว่าบังโคลน หรือใครๆเรียกว่าบังฝุ่นอะจะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะฮะมันก็บังได้เหมือนกันนะครับ บังฝุ่นอันนี้ก็ทำมาใหม่นะครับ ก็จะมี จุดยึดอยู่ นะฮะ ติดกับตัวถังรถ เป็นบังเลนที่สวย หรือว่าบังฝุ่นที่สวย <laughs> เพื่อนๆเรียกอะไรกันบังเลนบังฝุ่นหรือบังโคลนนะครับแต่แถวบ้านผมก็เรียกบังเลนนะครับบังเลน ก็แล้วแต่คนเรียกเนาะ สวยงามครับนะฮะก็จะตัด ให้ระดับห่างจากพื้นดินนิดนึง บัง กันเศษหินเศษดิน วิดไปโดนคนข้างหลังหรือว่ารถข้างหลังนะครับ ด้านขวานี่ก็จะมีถัง น้ำมันไฮดรอลิกนะครับตัวนี้จะทำไว้เป็นถังน้ำมันเก็บน้ำมันไฮดรอลิกไว้แล้วก็จะมีกรอง อันนี้ก็จะมีน้ำมันเวียนเข้ามากรองนิดนึง เพื่อให้น้ำมันสะอาดนะครับ โอเคนะส่วนภายในนะครับขอเปิดดูนิดนึงนะครับภายใน มีใครหลายคนก็อยากเห็นนะว่ารถดั้มเนี่ยนะภายในเขาเป็นอย่างไรนะครับรถเก่าแล้วเขาจะ ข้างในเขาจะดูเก่าไหมหรือว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างหลายคนไม่เคยเห็นรีวิวให้ดูเลยนะครับ ประตูด้านข้างก็น่าจะเป็นแบบเหมือนของบอดี้เดิมนะฮะ ส่วนด้านในนี่ก็คันนี้ <laughs> ปรับแต่งมาเป็นเบาะแยกแล้วครับ นี่เห็นไหมครับ เบาะแยกแล้วนะ เบาะสวยงามด้านหลังก็ อาจจะมีเครื่องเสียงนิดนึงนะครับรถดั้มเขาก็จะชอบเครื่องเสียงกัน ด้านนู้นก็จะมีตู้นะครับนี่ฮะ มีหมอนลูกนึงเอาไว้เอนหลัง อีตอนที่ พักงานพักเขาเรียกอะไร <laughs> พักเที่ยงนะกินข้าวแล้วก็อาจจะเอนหลังนิดนึงนะครับ เบาะสวยงามครับ เป็นเบาะแยกนะ ส่วนตรงนี้ ก็จะมี ด้านหน้าก็จะเป็น หน้าปัดนี้ก็จะมีพระนะครับ สิ่งที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ มีเกณฑ์หนึ่งตัวนะครับ นี่ด้านหน้าเขาสวยงามครับ แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนปรับแต่งนะครับส่วนพื้นก็ปูด้วยโอ้โห ปูด้วยหญ้าญี่ปุ่นนะครับดูดิ สวยงามครับ มี วิทยุสื่อสารนิดนึง แล้วก็เป็นคันเกียร์นะครับคันเกียร์คันยก สโลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคละวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมน้องแดงนะครับเป็นรถที่ บึกบึนอีกหนึ่งคัน นิสสันบิ๊กเอ็มครับ ขอบคุณนะครับนะขอบคุณสำหรับแฟนเพจ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ FC นิสสันนะฮะที่เข้ามาดูคลิปแล้วชอบกดไลค์กดแชร์ เอาไปในเพจนิสสันนะครับนี่ก็คือนิสสันอีกหนึ่งคันที่นำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายครับและเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับรถดั้มนะครับก็ลองคอมเมนต์มาสอบถามพูดคุยได้หรือว่าอยากให้ผมถ่ายอะไรเป็น จุดสำคัญก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับบ๊ายบาย